พี่น้องข่อยเนาะ เกมการเมืองตอนนี้เนาะเกมการเมืองตอนนี้เนาะวันที่4ก็เลือกตั้งบ่ได้แม่นบ่วันที่4เลือกตั้งบ่ได้ เกมพลิกล็อกนี่คือสิม่วนตะนายเลยเกมพลิกล็อกนะเกมพลิกล็อกเพื่อไทยก็เลือกบ่ได้นี่โอ้สุดเถียดเลยค่ะบ่ฮู้ว่าจะเป็นแนวใดมาพลิกแนวใดเนาะ นะลุ้นค่ะลุ้นซอยกันนะ คันธรรมนูญถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนาะ เปลี่ยนแปลงพลิกขั้วพลิกขั้วข้ามขั้ว ให้ก้าวไกลได้สร้างบ้านแปลงเมืองนะได้สร้างบ้านแปลงเมือง สิดีมากเลยค่ะนะ บ้านเมืองสิล่มจมสิเบิดสภาพแล้วสิบ่มีอีหยังแล้วนะ เพื่อไทยกับโอ้โห เพื่อไทยก็ออกไล่จนได้นะ เพื่อไทยก็ออกไล่จนได้ สีล่าออกสีอันนั้นอันนี้สีอันโอ้บ่เป็นตามความเมาเลยค่ะ นะก้าวไกลยังยึดติดคำมัน112มันสมควรแก้ค่ะเพราะว่ามันแบบว่ามันไปแก้ที่แบบว่าเฮาไปผูกมัดกับ ไอ้เจ้าสัวผูกมัดกับอันนั้นอันนี้นะ มันน่าแก้ค่ะบ่ว่าฟังเบิ่งแล้วมันน่าแก้บ่แม่นว่าแก้ที่ว่า คุณไม่รักไอ้ สถาบันไม่รักสถาบันมันไม่ใช่112มันไปแก้เขาไปแก้ให้ สถานการณ์บ้านเมืองให้มันดีขึ้นให้มันเจริญรุ่งเรืองให้มันดีขึ้น ไม่ใช่ว่าไปแก้แบบบ่แม่นซุ่มสี่ซุ่มห้าสิไปแก้อันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นสิไปแก้ให้มันจังใดนางก็สนับสนุนก้าวไกลคือเก่าค่ะแม่นเพิ่นสิเป็นฝ่ายค้านเป็นหยังก็สร้างเนาะค่ะนางก็สนับสนุนก้าวไกลเนาะค่ะ บ้านเมืองสิได้รุ่งเรืองสิได้เจริญ แม่นเพิ่นสิจังใดก็สร้างเนาะค่ะนับถือเป็นนายเพิ่นเป็นนายกในหัวใจคือเก่าเนาะค่ะก้าวไกล นะ สู้ๆค่ะ